ช่วงสวนสวยแอนจะพาไปพบกับสวนสไตล์มินิมอลโมเดิร์นค่ะ เป็นสวนที่เราสามารถใช้งานได้ตั้งแต่ช่วงเช้าไปจนถึงช่วงพลบค่ำเลยค่ะ
เรามีพื้นที่ว่างอยู่นอกบ้านนะครับค่อนข้างเยอะอยู่แล้ว และเป็นเวลานานนะ15 ปีแล้วครับก็นั่งมองมันมาเรื่อยๆนะตลอดเวลาก็อยากจะใช้ประโยชน์จากมันบ้างอะไรเงี้ย
พอดีเมื่อก่อนเนี่ยมันก็จะมีแค่ต้นไม้ต้นใหญ่ๆพี่จะชอบต้นที่มันโปร่งๆก็มีต้นปีดต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เป็นสนามหญ้าโล่งๆแล้วก็ลูกๆก็ตีแบดวิ่งเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยพอลูกโตขึ้นเขาก็จะใช้ชีวิตใน indoor มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็พื้นที่ตรงเนี้ยก็ไม่ค่อยได้ใช้ประโยชน์เท่าไหร่พี่ออสก็เลยแบบคิดว่าถ้าเราทำสวนก็น่าจะดีอยากได้ใช้ประโยชน์ตรงนี้ด้วยได้ทำกิจกรรมครอบครัวได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ชอบสไตล์ modern minimal อยู่แล้วครับชอบได้เรียบๆแล้วก็ดูสบายตานะแล้วก็เราทั้งสองคนจริงๆเป็นคนที่งานค่อนข้างเยอะก็ไม่อยากจะดูแลมันเยอะก็อยากได้ที่ดูแลง่ายๆด้วยตอนเช้าตรงนี้ก็เราจะเป็นที่ที่เราเดินออกมาแล้วว่าชงกาแฟทานเดินเล่นน้องๆลูกๆเขาจะไปเล่นกับน้องหมานะครับตอนเช้าให้อาหารพาไปเดินอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับช่วงสายๆก็มานั่ง relax กันตรงนี้ดูทีวีบ้างบางทีผมก็ทำงานบ้างอะไรเงี้ยครับก็จะค่อนข้างที่อยู่ในใช้เวลาอยู่ใน space ตรงนี้เยอะขึ้นหน่อยบ่ายๆเย็นๆเล่นน้ำบ้างแล้วก็ relax บ้างนะส่วนตัวนะครับอีก item หนึ่งที่อยากได้เลยแล้วก็ request เลยก็คือต้นปาล์มคือตอนที่ผมไปเรียนที่อเมริกาผมชอบต้นปาล์มฟลอริดาเห็นแล้วสวยก็เลยคิดว่าตั้งแต่ตอนนั้นแล้วว่าถ้ามีบ้านถ้ามีสวนดีๆสักอันหนึ่งเนี่ยก็อยากจะมีต้นปาล์มมาอยู่ที่นี่นะครับก็พอดีเลยคุณบอยก็แนะนำให้มีต้นปาล์มอยู่3ต้นเอาไว้ข้างสระว่ายน้ำตรงนี้พอดีก็ดูแล้วลงตัวดีสบายตามองทุกวันเลยครับ
แล้วก็ตอนเช้ากิจวัตรของพี่อ่ะพี่ก็จะเปิดระเบียงออกมาดูเนาะแล้วก็จะเห็นสวนแล้วก็เห็นสระว่ายน้ำได้ยินเสียงน้ำไหลอย่างเงี้ยค่ะมันก็คือ fresh up my day อ่ะมันทำให้เราแบบสดชื่นมากขึ้นแล้วก็พี่ก็ลงมาแล้วก็พาน้องหมามาเดินเล่นแล้วก็วิ่งเล่นพี่ก็จิบชาไปด้วยเดินเล่นไปด้วยวิ่งเล่นพาน้องหมาออกกำลังกาย
เติมเต็มทั้ง2เรื่องเรื่องแรกคือการใช้งานนะครับก็ทำให้เราใช้พื้นที่บ้านของเราได้เต็มที่จริงๆส่วนที่2ก็เติมเต็มความรู้สึกของเรานะครับทำให้เรารู้สึกว่าบ้านเรามันน่าอยู่เราอยากจะอยู่ที่บ้านเราทุกวันนะครับแล้วครอบครัวก็มีความสุขในการใช้แต่ละมุมของบ้านเนี่ยได้อย่างเต็มที่
คุณผู้ชมคะช่วงสวนสวยวันนี้นะคะแอนจะพามาชมสวนจากกิ่งก้านใบค่ะพี่บอยเนี่ยเป็นคนออกแบบเองแล้วก็ character design มันชัดมากๆเลยว่าเนี่ยคือกิ่งก้านใบด้วยความว่าเป็นมินิมอลโมเดิร์น
เป็น modern ส่วนนี้ค่อนข้างเป็นคอร์ดตรงกลาง บ้านเนี่ยมีสองฝั่ง มีฝั่งนี้กับฝั่งที่เป็นออฟฟิศโฮมออฟฟิศของเจ้าของบ้านมีทั้งพนักงาน
อ๋อ
แล้วก็มีทั้งเจ้าของบ้าน ก็เลยให้คอร์ดตรงกลางเนี่ยให้ทุกคนมาใช้ร่วมกันได้ แล้วก็เอาสระว่ายน้ำให้เป็น จุดที่เด่นที่สุดสำหรับคอร์ดนี้เลย ก็จะเป็นชิ้นงานหลักที่ใช้พื้นที่เยอะสุดครึ่งหนึ่งเลยของพื้นที่สวนครับประมาณนี้แล้วนอกนั้นก็จะเป็นทางเดินขึ้นไปหาส่วนต่างๆเป็นไฮไลท์
อ๋อ อืม สระว่ายน้ำเนี่ยเป็นไฮไลท์อันนี้เจ้าของบ้านเขา request เองเลยไหมคะ
request เป็นอันดับแรกๆเลยว่าอยากได้สระว่ายน้ำครับ
อ๋อ แล้วทำไมถึงเอามาไว้ตรงนี้คะ
พื้นที่มันเหมาะแล้วก็แปลนที่ขนานไปกับตัวบ้านเนี่ยมันพอดีคิดว่าตรงนี้เหมาะแล้วก็มุมมองก็ได้มุมมองจากฝั่งนี้ก็ได้ฝั่งของห้องนั่งเล่นก็ได้ด้วย
ค่ะ จะเห็นว่าตัวพื้นตรงเนี้ยจะมีการไล่ระดับขึ้นมาทำไมถึงเลือกดีไซน์เป็นพื้นแบบนี้แล้วไล่ระดับแบบนี้คะพี่บอย
นะครับ ครับ ของเดิม
ค่ะ
ตัวบ้านเนี่ยสูงจากพื้นระดับเดิมเนี่ยประมาณสัก90เซนเกือบเมตรแล้วมันทำให้การขึ้นไปใช้เนี่ยค่อนข้างยากแล้วก็รู้สึกเหนื่อยที่จะขึ้นไปใช้พี่บอยก็เลยค่อยๆละลาย
อืม อ๋อ
step ทีละนิดเดินพักไปเรื่อยๆเนี่ยเหมือนเราค่อยๆเดินกันไปเดินพักไปเรื่อยๆแล้วอีกอย่างหนึ่งที่เราทำ
ค่ะ
step ขึ้นมาก็เพราะเราจะจำกัดขอบเขตของพันไม้ไม่ให้มันล้นออกมาที่
ค่ะ
hardscape มันทำให้จัดการง่ายขอบมันทำให้ทุกงานมันสะอาดไปหมดเลยทุกพื้นที่มันสะอาดตรงนี้เราก็จะทำสนามเราก็จะเหลือสนามคอร์ดกลางตรงนี้ทำทางเดินค่อยๆเดินขึ้นไปตาม step เราก็เดินตามทางเดินที่ไว้ mark ไว้ให้แล้วก็ค่อยๆเดินเข้าไปจนถึง terrace เลย
การดีไซน์ของพี่บอยนะจะไม่ค่อยเห็นตัว shape ที่เป็นหินแบบนี้ <laughs> ทำไมถึงเลือกหินที่เป็นทรงวงรีแบบนี้คะ
คมไปหมดแล้วรอบๆเอามาเบรกสักหน่อยให้ดู
ค่ะ อา
soft ขึ้น
แล้วทำไมถึงต้องวางตรงเนี้ยคะพี่บอย
อยากให้เป็น shortcut ที่แยกระหว่างเจ้าของบ้านหลักกับแขกที่มา
ค่ะ
จะเดินทางนี้เป็น shortcut ขึ้น จะได้ไม่ต้องเดินผ่านหน้าบ้าน
พันไม้ที่อยู่ตรงเนี้ยมีการเลือกยังไงบ้างคะเพราะว่าจะเห็นมีอันนี้ก็คือเป็นพุ่มเนาะแล้วก็จะมีเป็นหญ้าแบบนี้แล้วก็มีต้นประธาน
ครับ โจทย์ทุกคนที่เข้ามาหากิ่งก้านใบก็คือขอให้ดูแลง่ายอันดับหนึ่งเพราะฉะนั้นต้นไม้ที่เลือก
ค่ะ
fix เลยว่าโตช้า
อ๋อ
แล้วก็ตัดแต่งนานๆหน่อย
ค่ะ
ไม่ต้องตัดแต่งบ่อยๆร่มมันเยอะๆหน่อยก็เลยเลือกชุมแสงแผ่ๆออกมาเยอะๆนิดนึง
ค่ะ อืม
แล้วก็ใบร่วงน้อยด้วย
ซึ่งพอมาอยู่ตรงนี้เนาะมันก็ทำให้ดูน่าค้นหามากขึ้นเพราะว่าเดี๋ยวเดินเข้าไปอีกนิดหนึ่งเนี่ยจะเป็นอีกโซนหนึ่งแล้ว
ครับ ครับ ใช่ใช่
โซนตรงนี้คือโซนอะไรคะ
ครับโซนนี้เป็นห้องนั่งเล่นของเดิมเนี่ยเป็นใต้ถุนว่างๆใต้ถุนบ้านแล้วก็รู้สึกว่าเรามามองเห็นแล้วมันไม่ค่อยได้ใช้ประโยชน์
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยเอากระจกกับผนังมาใส่ได้เป็นห้องออกมาหนึ่งห้องไว้สำหรับสังสรรค์ตรงนี้ก็เหลือระยะเป็น buffer นิดนึงกั้นระหว่างพื้นที่ตรงนี้กับศาลาริมสระเลือกเสม็ดแดงขนาดพอดีมายื่นกิ่งมานิดนึงจะได้ดู
ค่ะ
soft ๆลงกับ space ตรงนี้แล้วก็เสม็ดแดงใบเขาจะไม่ร่วงมาก fix อยู่กับที่
ตัวหินตรงเนี้ยค่ะทำไมถึงต้องแบบเหมือนแบ่งเป็น2 layer แบบเนี้ยคะ
ให้รู้สึกว่าเหมือนเราเดินบนทางเดินลอยน้ำเพอร์โกล่าตัวนี้ลอยอยู่บนน้ำ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เวลามองเราจะรู้สึกว่ารอบๆเราล้อมไปด้วยน้ำหมดเลย
พี่บอยคะแล้วตรงด้านข้างนี้จะเห็นว่ามีเป็นเหมือนน้ำรินเล็กๆอยู่พี่บอยมีการดีไซน์ยังไงคะ
ก็คือสร้างผนังตัวนี้ขึ้นมาเป็นฉากสร้างความส่วนตัวก่อน ผนังที่กรุด้วย porcelain ลาย
ค่ะ
travertine ครับ
ค่ะ
ก็คือตรงกับธีมของคอร์ดนี้เลย สีก็อ่อน แล้วก็สีเบจเล็กๆ
อืม
ประมาณนี้ตามที่อยากได้
ค่ะ แล้วทีนี้มาถึงเรื่องของต้นปาล์มค่ะทำไมถึงเลือกต้นปาล์มมาไว้ตรงนี้คะพี่บอย
ครับ ด้วยเหตุผลเดิมเวลาที่เราอยู่ริมสระเราต้องเลือกต้นไม้ที่มันไม่ร่วงเยอะ
ค่ะ
ปาล์มก็เหมาะกับส่วนนี้แล้วก็เจ้าของบ้านชอบด้วย ชอบปาล์มเป็นการส่วนตัว
อ๋อ
ก็เลยเลือกมาไว้
ค่ะ
3 ต้นเลยตรงนี้ครับ
อันนี้คือน่าสนใจมากค่ะคุณผู้ชม ส่วนใครนะคะที่รู้สึกว่าอยากจะรู้จักต้นปาล์มยะวาเพิ่มมากขึ้นนะคะ หยิบมือถือขึ้นมาสแกน QR code ได้เลยค่ะ ไปที่ Plant Library นะคะ เพราะว่าในนั้นเนี่ยจะมีข้อมูลต่างๆนะคะ เกี่ยวกับพันไม้กว่า 1,600 ชนิดค่ะ ซึ่งเรานะคะสามารถไปหาข้อมูลทั้งวิธีการปลูก วิธีการรักษา รวมไปถึงเกร็ดความรู้ที่เป็นประโยชน์ต่างๆสำหรับนักจัดสวนหรือว่าคนที่ชื่นชอบสวนค่ะ
Outdoor Shower เนี่ยก็จะมีประตูเปิดออกไปยังโซน service ด้านหลัง
ค่ะ
เพื่อไป service แล้วก็ไปโซนเล่นกับน้องหมาด้านหลัง ตรงเมื่อกี้นี้ก็จะเป็นทางเดินที่ลดระดับลงมา เป็นพื้นที่เล่นกับน้องหมาตรงนี้ มันมีอาคารที่สูงอยู่แล้วจำได้ไหมที่แบบว่ามันสูงกว่าระดับปกติ
ค่ะ ค่ะ
เพื่อจะล็อกน้องหมาให้อยู่ในโซนนี้
ค่ะ
แค่
ค่ะ
ปิดประตูข้างหน้า ล็อกโซนนี้ น้องหมาก็ไม่ไปไหนละอยู่ตรงนี้
แล้วอย่างตรงทางเดินเข้าอะค่ะแอนจะเห็นว่ามันมีสองฝั่งเลยสามารถมาได้จากทางข้างนอกแล้วก็ทางในบ้าน
ใช่ครับ ใช่ ทางในบ้านแล้วก็เข้าไปสู่ห้อง home theater ตรงนี้ออกมาได้ครับพี่บอยชอบดีไซน์ให้มันแบบเชื่อมกันได้หมด
อ๋อ
ไม่มีจุดไหนเป็นจุดบอด
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราจะเดินตรวจตาหรือว่าเดินเข้าออกฟังก์ชันต่างๆเนี่ยได้อย่างต่อเนื่อง
มาพูดถึงเกี่ยวกับพันไม้ค่ะด้วยความว่าโซนนี้เป็นโซนน้องหมาเราเลือกพันไม้ยังไงบ้างคะแล้วมีอะไรที่ควรระวังบ้าง
ระวังไว้ก่อนเลยว่าเขาจะขุดแล้วก็จะฉี่ใส่ เพราะฉะนั้นต้นไม้อาจจะต้องทน
ค่ะ
urine ของน้องหมา ทนฉี่ของน้องหมานิดนึง แล้วก็ทนการขุดนิดนึง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นจะต้นเป็นต้นแข็งๆ
อืม
เลือกเป็นต้นแข็งๆเป็นหลัก
ค่ะ
ก็ตรงนี้จะเป็นสนใบพายเป็นปีบยูนาน
ค่ะ
หนวดปลาหมึก ถึงเขาทำพังแล้วก็ซ่อมง่ายๆ
อันนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียที่ดีนะคะเพราะว่าเราเลือกใช้พันไม้ที่เหมาะสมกับน้องก็อยู่ร่วมกันได้ทั้งคนแล้วก็น้องหมาด้วย
ถูกต้อง
รู้สึก happy มากครับ เราก็ได้ใช้มันทั้งวันทั้งวันจริง ๆ เลยนะหมายความว่าตื่นเช้ามาเราก็ออกมานั่งเนี่ยชงกาแฟทานออกมานั่งเล่นได้ครับตอนกลางวันจริงถ้าเราทำงานวันทำงานเราก็นั่งทำงานตรงนี้แหละก็นั่งมองไปทั้งวัน
อ๋อ อ๋อ จริงๆแอนก็ชอบโซนตรงนี้มากๆเลยเพราะว่าพอมองออกมามันเหมือนแบบเห็นตัวบ้านตัวสวนค่อนข้างครบเลยค่ะ
อืมค่ะ มันก็คือเหมือนเป็นแบบ Family Area
ค่ะ
ที่เราได้อยู่ด้วยกันตรงนี้แหละค่ะได้ใช้ประโยชน์คือพี่ออสเนี่ยเขาก็จะชอบมาว่ายน้ำอย่างเงี้ยกลางวันเหมือนอย่างที่บอกเมื่อกี้ค่ะแล้วก็พี่ก็จะอยู่ตรงนั้นแล้วลูกๆก็จะดูทีวีดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ แล้ว ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ออกมาเล่นกับน้องหมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ส่วนใหญ่พี่ดี้ใช้สวนช่วงเวลาไหนมากที่สุดคะ
จริงๆอ่ะก็ถ้าเกิดเป็น everyday ก็จะเป็นช่วงเช้าพี่ก็จะออกมานั่งดื่มกาแฟตรงนี้ แล้วก็พาน้องหมาเดินเล่นก็คือใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่ง
ค่ะ
ก่อนที่เราจะแบบเข้าบ้านอะไรเงี้ยเราก็ปล่อยให้น้องหมาเดินเล่นของตัวเอง
ทีนี้รู้สึกว่าสวนนี้เนี่ยเป็นสวนที่แบบว่าใช้ได้ทุกช่วงเวลาเลย ตอนเช้าก็ออกมาเดินเล่นได้ ตอนบ่ายก็สามารถมาว่ายน้ำได้หรือว่า
ใช่
ใช่
จะตอนช่วงเย็นๆกลางคืนกลางคืนอย่างเงี้ยก็คือใช้พื้นที่ได้แบบว่าครบทุกฟังก์ชันเลยแอนว่าที่นี่นะคะเป็นอีกหนึ่งสวนที่รู้สึกว่าตอบโจทย์ครบทุกฟังก์ชันครบทุกความต้องการของทุกคนในครอบครัว
ค่ะ อือฮึ
ครับ
เลยซึ่งถ้าใครนะคะที่อยากจะมีสวนสำหรับน้องหมานะคะแล้วก็เด็กๆสามารถใช้ได้คุณพ่อคุณแม่ใช้ได้นะอันนี้เป็นอีกหนึ่งสวนเลยค่ะที่แอนรู้สึกว่าตอบโจทย์แล้วก็เชื่อว่าคุณผู้ชมเนี่ยจะได้ไอเดียดีๆนะคะไปปรับใช้กับสวนของตัวเองอย่างแน่นอนค่ะวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณพี่บอยจากกิ่งก้านใบมากๆค่ะรวมไปถึงพี่ดีแล้วก็พี่ออนนะคะเจ้าของ
ค่ะ ยินดีเลย
ขอบคุณ
สวนที่
ค่ะ
ครับ
เปิดสวนให้พวกเราชาวบ้านและสวนทีวีนะคะได้มาชมกันวันนี้นะคะและนี่ก็คือสวนสวยที่แอนพาคุณผู้ชมมาชมในวันนี้ค่ะ